เคยได้ยินเรื่องราวของเครื่องสำอางที่มันสามารถฆ่าคุณได้ไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเล่าอยู่ได้กับแอดมินเพจ MISTER STORY BOY วันนี้แอดมินจะพาทุกคนเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษ ในรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 กัน แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปฟังเรื่องราวของเครื่องสำอางมรณะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
I am trying to save you. You are.
I am England, and I need no one to save me. Not from Spain, not from the Catholic Church, not from anyone. I am Elizabeth Tudor.
นิยามความงามในสมัยศตวรรษที่ 16 ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรอังกฤษจากราชวงศ์ทิวดอร์ และมีฉายาว่า ราชินีพรหมจรรย์ที่สมรสกับแผ่นดินอังกฤษ ได้บัญญัติคำกล่าวที่เกี่ยวข้องกับความงามเอาไว้ว่า ผิวต้องขาวดั่งกระเบื้องเคลือบ ปากต้องแดงดั่งเลือดนก และผลจากคำนิยามเช่นนี้ ส่งผลให้สตรีชั้นสูงในยุคนั้น ต่างหาเครื่องสำอางมาชโลมบนผิวหน้า จนใบหน้านี่ขาววอกกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลยครับแต่ลำพังการทาหน้าขาวอย่างเดียวมันก็คงไม่สวยสะใจเท่าไหร่ พวกเขาจึงมีการไปตามหาผงสีแดงเข้มเพื่อมาทาปาก ก็เฉกเช่นกับสตรีในสมัยนี้ล่ะครับ ถ้าปากไม่แดงก็คงไม่มีแรงเดินแน่ๆ ดังนั้นเพื่อให้สตรีมีความงดงามตรงกับคำนิยาม ผู้หญิงชั้นสูงในยุคนั้นจึงทาหน้าขาว และก็มีปากสีแดงกันหมดเลย และเครื่องสำอางที่เอามาใช้ทาหน้าทาปากที่สมเด็จพระราชินีนาถมีความภาคภูมิใจเนี่ย ใครจะไปรู้ว่ามันคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พระองค์ต้องพบจุดจบก่อนเวลาอันควรอีกทั้งค่านิยมความงามของคนในยุคนั้นก็คือ การที่มีผิวขาวสวยนั้นหมายถึงเครื่องบ่งบอกสถานะทางสังคม ว่าเธอนั้นเป็นผู้ลากมากดี ไม่ต้องเกิดมาใช้แรงงานหาเลี้ยงชีพ ไม่ต้องตากแดดเหมือนพวกกรรมกรชนชั้นล่าง เพราะวันๆก็อยู่แต่ในคฤหาสน์ปราสาทพระราชวัง จึงทำให้ผิวของนางเนี่ยขาวจั๊วกันนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่ทาผิวขาวแล้วล่ะก็ คนคนนั้นก็จะถูกตีตาจากสังคม ว่าเป็นพวกที่ไม่มีเทส ไร้รสนิยม แถมยังจนอีกด้วย และตอนนี้เราก็เกริ่นมาเยอะพอสมควรแล้ว มาดูกันเลยดีกว่า ว่าเครื่องสำอางที่ว่าเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง มาถึงขั้นฆ่าคนตายได้เลยจริงๆหรอ อันดับแรกนะครับ รองพื้นสีขาวที่นำมาใช้ทาหน้า มันถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้ปกปิดริ้วรอย เช่น ตีนกา สิว ฝ้ากระ ไม่ให้ผู้ใดได้พบเห็น แล้วยิ่งสมเด็จพระราชินีนาถเป็นประมุขของแผ่นดิน และต้องเสด็จออกงานเลี้ยง งานสังคม และแวดวงการเมืองอยู่อย่างเสมอ พระองค์จึงต้องคงคอนเซปต์ให้มีความสวยเปรี้ยวอยู่ตลอดเวลา แต่เจ้ารองพื้นตัวร้ายนี่เองที่เป็นเครื่องสังหารชั้นดี เพราะมันมีส่วนผสมของโลหะหนักอย่างเช่นสารตะกั่วและปลอด ทั้งยังมีน้ำส้มสายชูรสเปรี้ยวๆที่มีกลิ่นฉุนอีกด้วย มาลองจินตนาการกันดูสิครับ ว่าการที่เราต้องโบกเครื่องสำอางที่มีส่วนผสมร้ายแรงขนาดนี้เข้าไปในทุกวันเนี่ย มันจะเกิดผลร้ายกับร่างกายเราอย่างไรบ้าง ให้เวลาทุกคนคิด 3 วินาที มาเริ่ม ติ๊กตอก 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 เฉลยกันเลยดีกว่า ผลข้างเคียงจากโลหะหนักที่ปนเปื้อนอยู่ในรองพื้นเนี่ยจะส่งผลร้ายกับร่างกายเราดังนี้ 1. ผมบนศีรษะร่วงแล้วก็ไม่งอกกลับขึ้นมาอีกเลย 2. ผิวหนังเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว มันไร้ความชุ่มชื้น และก็ลอกออกมาเป็นแผ่นๆขุยๆกันเลยครับ ซึ่งเมื่อมันเกิดผลร้ายกับร่างกายเราดังนี้ สมเด็จพระราชินีนาถยิ่งไม่กล้าโชว์หน้าสดต่อหน้าทานกำนัลเลย และมันยิ่งทำให้พระองค์ต้องโบกเครื่องสำอางหนาขึ้นหนาขึ้นเพื่อปกปิดริ้วรอยที่เกิดขึ้นจากเครื่องสำอาง ซึ่งมีการบันทึกจากนางข้าหลวงที่ทำการรับใช้พระองค์เอาไว้ว่า ในช่วงปลายรัชสมัย พระองค์ต้องโบกเครื่องสำอางหนาเป็นนิ้วเลยครับ และศีรษะของพระองค์เนี่ยมีผมขึ้นอ่อนๆตรงบริเวณใบหูเท่านั้น ดูๆไปแล้วเนี่ยคล้ายกับคนศีรษะล้านเลย ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์ต้องใส่วิกอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แต่เพียงแค่รองพื้นอย่างเดียวเนี่ยอันตรายสะสมยังไม่มากพอครับ ไปต่อกันที่ลำดับที่ 2 นั่นก็คือลิปสติกที่มีส่วนผสมของสารประหลอดกันเลยดีกว่า เพราะนอกจากหน้าจะขาวเหมือนดั่งหิมะแล้วเนี่ย มันก็ต้องตัดสีให้มีความ contrast กันมากยิ่งขึ้นด้วยลิปสติกสีแดง ที่ถูกนิยามว่ากุหลาบสีเลือดบนหิมะสีขาวโพลน ซึ่งผงสีแดงที่พระนางนำมาใช้ทำเป็นลิปสติกเนี่ยได้มาจากแร่ที่ชื่อว่าซินนาบาซึ่งเป็นแร่ธาตุจากตระกูลประหลอดที่ให้สีแดงสด และมีราคาแพงมากๆเลย และผลร้ายของมันได้ส่งต่อสุขภาพทั้งภายในและภายนอกเป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น มันเริ่มทำให้พระองค์สูญเสียความทรงจำ มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายๆ ทั้งๆที่มันยังไม่ใช่ช่วงวัยทองเลยด้วยซ้ำ รวมไปถึงอยู่ดีๆก็มีอาการซึมเศร้าขึ้นมาซะอย่างนั้น และอาการที่กล่าวไปข้างต้นนี้ มันเกิดขึ้นกับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 1 ในช่วงปลายรัชสมัยทั้งหมดเลย หลังจากที่เมื่อครู่นี้เราพูดถึงเครื่องสำอางที่ใช้ทาหน้าทาปากแล้ว มันก็ต้องมีสิ่งที่จะชำระล้างเครื่องสำอางด้วยนะสิ มาต่อที่ลำดับที่ 3 นะครับ น้ำยาล้างเครื่องสำอางที่ผสมสารประหลอดเอาไว้ พอเมคอัพหนาเป็นนิ้วที่พระองค์โบกอยู่บนหน้าเนี่ย มันไม่สามารถใช้น้ำธรรมดาล้างออกได้อย่างง่ายๆ มันจึงต้องมีการประดิษฐ์คิดค้นน้ำยาล้างหน้าสูตรพิเศษนี้ขึ้นมา และใช้กับพระองค์เท่านั้น และมันมีส่วนผสมสุดประหลาดได้แก่ เปลือกไข่ สารส้ม และสารประหลอดครับ ซึ่งผู้คนในสมัยนั้นมีความเชื่อว่าการใช้สารประหลอดล้างหน้าเนี่ยมันดีต่อสุขภาพ แต่ที่ไหนได้เจ้าสารประหลอดเนี่ยมันคือฆาตกรที่เรายินยอมให้มันฆ่าเราด้วยตัวเองเลยครับ และในช่วงเดือนสุดท้ายก่อนที่พระนางเจ้าจะสวรรคต พระองค์ไม่ยอมให้หมอหลวงมาตรวจร่างกายพระองค์เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่พระองค์ยังคงแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดหนักจัดเต็ม เพื่อออกว่าราชการต่อหน้าทานกำนัลเหมือนสมัยยังสาวๆอยู่ และพระนางเจ้าก็ไม่ยอมล้มตัวลงนอนบนเตียงเลยครับ เพราะพระองค์มีความเชื่อว่า หากพระองค์เลือกที่จะทิ้งตัวลงนอนบนเตียง นั่นเท่ากับว่าพระองค์อาจจะไม่มีโอกาสได้ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว และในเดือนนี้พระองค์มีอายุมากถึง 69 ปี แต่พระองค์ต้องยืนทำงานติดต่อกันมากถึง 15 ชั่วโมงต่อวัน จนนางกำนัลเนี่ยอดเป็นห่วงไม่ได้จนต้องหาหมอนมาวางไว้รอบๆกายพระองค์ เพราะกลัวว่าสมเด็จพระราชินีนาถจะหมดแรง และล้มลงศีรษะกระแทกพื้น และอาจทำให้ถึงแก่ความตายกันได้เลยทีเดียว แต่แล้วมันก็ไม่วายครับ เพราะในไม่อีกกี่วันต่อมา สมเด็จพระราชินีนาถพรหมจรรย์ผู้เป็นใหญ่แห่งราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ยก็สวรรคตลงในวัย 69 ปี เป็นการจบตำนานของสมเด็จพระราชินีนาถผู้ไม่เคยเสกสมรสกับชายใดเลย ตามบันทึกได้บอกเอาไว้ว่าพระองค์ได้เริ่มมาแต่งหน้าขาวแบบนี้ในช่วงที่พระองค์มีอายุได้ 28 ปี เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พระองค์ได้ประสบกับโรคไข้ทรพิษ ซึ่งโรคนี้มันได้ฆ่าชีวิตผู้คนในลอนดอนและอังกฤษเป็นอย่างมาก แต่พระองค์ได้รอดชีวิตจากโรคนี้มาได้ แต่โรคนี้มันก็ได้ฝากแผลเป็นสุดท้ายทิ้งเอาไว้บนใบหน้าของพระองค์ด้วย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สมเด็จพระราชินีนาถต้องโบกหน้าขาวอยู่ตลอดเวลา เพื่อปกปิดรอยแผลเป็นที่น่ารังเกียจของตัวเองนับแต่นั้น จนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตที่พระองค์ได้ตายลง พระองค์ก็ไม่เคยเปลือยหน้าสดต่อหน้าทานกำนัลเลย และนี่ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องสำอางที่สามารถสังหารคนได้ ถ้าใครชอบฟังเรื่องราวสุดแปลกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ชอบฟังเรื่องราวแบบเดียวกันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากติดตามแอดมินคนนี้เพิ่มเติม สามารถไปติดตามได้ที่ TikTok MISTER STORY BOY ประวัติศาสตร์ 1 นาทีนะครับ และ Facebook Fanpage MISTER STORY BOY และช่องทาง IG ส่วนตัว osa13 นะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ บ๊ายบาย